สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันใน Vehicle Legends นะครับ วันนี้จะซื้อรถอะไรกันครับผมไปดูกันก็ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับ วันนี้จะเป็นรถแนวแบบว่าเฟี้ยวๆเป็น super street เอ่อ street sport car นะครับ ราคาไม่แพงนี่เลย <laughs> นะครับ zeitaku เอส ยู พี โอ้โห มันราคาไม่แพงนะครับ ความแรงก็คงไม่แรงด้วย แต่ก็โอเคนะครับ braking ดีนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ handling ก็ดี หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราเร่งก็กลางๆ ค่อนข้างไปทางแย่นะครับผม <laughs> ศูนย์ถึงร้อย สามจุดสี่ วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดเครื่องเดิม สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าตัวก็ไม่แพงนะครับ อย่างที่บอกไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เครดิตเท่านั้น เป็นรถที่เท่และมีในชีวิตจริงครับทุกคน ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ นั่นก็คือ Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับผม หรือแบรนด์ Honda นั่นเองนะครับ และเขาก็เป็น Upper Brand ไปเป็น Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ เป็นแนว Super Sport นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เปิดประตูไม่ได้ ดูเครื่องยนต์อะไรไม่ได้ แต่เห็นเครื่องยนต์อยู่นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้เท่ๆ โดยรวมแล้วในชีวิตจริงกับในเกมรูปทรงเขาเหมือนกันนะครับ ทำมาได้ดีเลยทีเดียว คล้ายคลึงกันมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอาละ พร้อมละ จัดเลยแล้วกัน ไม่รอช้า สาม สอง หนึ่ง Purchase ยาฮูได้มาแล้วทุกคน โอ้โห ผมได้เบสครบ ห้าสิบ คันแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ มาครับผม spawn แล้วจ้า อ๋อ เป็นไงฮะ โอ้โห ผมจะให้ฟังเสียงเขานะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เป็นไงบ้างล่ะ ซาร่า เสียงก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงแนวนี้ เข้าไปดูข้างในกันครับ นี่เลยครับ โอ้โห ไม่มีซันรูฟนั่งได้สองคน เบาะธรรมดาไม่ใช่ bucket seat ด้วยนะครับทุกคนฮะ แดชบอร์ดก็ประมาณนี้ ออกแนวเป็นรถรถซิ่ง รถซิ่งแบบว่า street นะนะครับ ไม่ไม่เหมือนซุปเปอร์คาร์นะครับ ส่วนตัวคลิกอย่างนั้น โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปท้าแข่งกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับ performance ของเขาเนาะ มากันแล้วจ้า อยู่กันใน drag race นะครับ ผมท้าคนแข่งไม่มีใครมาแข่งกับเราเลย ไปครับ คนเดียวก็ได้ คนเดียวก็เฟี้ยว เออ คนเดียวก็พอนะครับ มา ดูครับ โอ้โห วัดรอบเป็นไงครับ โอ้โห ตึงๆครับ จบไปกี่วิครับ บูม เรียบร้อยครับผม แปดจุดเก้าหก วินะครับ โอ้โห ก็ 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 ก็โอเคนะครับผม มากันต่อที่ highway race จ้า มา เดี๋ยวดูความเร็วสูงสุดกันครับ ว่าจะดันไปถึง สี่ร้อย ได้ไหมนะครับ กับเจ้าคันนี้ โอ้โห มุมมองด้านในก็มา ซิงซิงซาซาอืดอืดนิดนึง <laughs> โอเค ก็เท่าไหร่นะ หนึ่งแสนนิดๆนะเนาะทุกคนเนาะ เออ ราคาไม่แพงอะเนาะ ได้เท่ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เห็นเครื่องแบบงามๆอย่างนี้ เอาละครับทุกคนฮะ ความเร็วตึงนะครับผม สามร้อยสิบห้า ได้นะครับ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ทางลงไม่ถึง สี่ร้อย แน่นอนนะ น่าจะประมาณ สามร้อยหกสิบ มา อุ้ยนิดเดียวครับ สามร้อยห้าสิบหก นะครับผม จบ Highway Race แบบเดิมไปที่เท่าไหร่ ปิ๊ง เท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ วินะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนกับการเหินนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ารถเขาค่อนข้างหนักนะ ไม่เบาเท่าไหร่ โอเคครับ จะทำได้ดีแค่ไหนครับผม ไปแล้วจ้า โอ้โห <laughs> ทุกคน ทำได้ดีว่ะ เออ มันขับง่าย คุมง่ายครับทุกคนฮะ โอ้ มาถึงตรงนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผม มากันต่อเลยจ้า ไปครับ ว่าจะเป็นอย่างไร จะได้ไหม เดี๋ยวดูกันนะครับ จะขึ้นเหินดีไหม เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนะครับ นี่เลยจ้าโอ้ตูม เป็นไงฮะ โอ้โห เบรกหนึบด้วยนะ เกือบชนแต่ก็ไม่ชนนะครับ ทำไปได้ยังไงครับเนี่ย เอาละครับทุกคนฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม กับเครื่องเดิม ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ขับสนุก ขับมัน ขับง่ายนะครับผม ราคาไม่แพง เดี๋ยวไปแต่งซิ่งกันว่าจะเร้าใจเราแค่ไหน อื้อหือชนเสาชนต้นไม้ได้ด้วยนะครับ นี่ชนไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวชนไปเลยครับ เออ อะไรจะว่าล่ามอะไรนี่ชนป้ายได้ปะโอ้โห ชนป้ายไม่ได้ครับผม โอเคครับทุกคนไป เดี๋ยวไปเพนท์เฮาส์กาลาดจัดเต็มแน่นอนครับ ไป ยาฮู มาแล้วจ้า มาครับผมมี body modification ด้วยครับทุกคนนะ ดูเลยครับ นี่วิงนะฮะ เราจะใส่เป็นเบอร์สอง เพื่อความซิ่งซ่าแบบวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นจับจับ เออ มา เดี๋ยวมาดู performance จัดเต็ม Force Induction Nobo เครื่องเดิม เราไม่เอา เราเอา Supercharge มา เราต้องซิ่งนะครับ ขับเคลื่อนเอาไว้ได้อยู่แล้ว Good Engine เป็น Engine Upgrade สี่ แปดหมื่นห้าพัน เครดิต ว้าวไหมล่ะ Braking Pro Brake สี่หมื่น Brembo เออ Brembo ก็มา Pro Transmission สามหมื่นห้าพัน เครดิตนะครับผม เอาละเรียบร้อยกับ Performance ช่วงล่าง Suspension Suspension High Ground Scraper นะครับผม แล้วก็ Suspension Stiffness เราก็จะใช้เป็นเอ่อ Racing Racing นะครับ สี่พันห้าร้อย เครดิต แล้วก็เออยางนะครับผม เราก็ใช้เป็น diff นะครับ หนึ่งหมื่น เครดิต สวยงามนะฮะ ประมาณนี้กับ Performance แล้วก็ระบบโช้คช่วงล่างยางต่างๆนะนะ มาต่อกันที่ Appearance กันเลยครับทุกคน Paint Color นะครับ ผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ เรียบๆแต่ว่าดูดี เออ รอบนี้เอาสีขาวบ้าง ไม่เคยทำสีขาวเท่าไหร่นะครับ มากันที่สีล้อนะครับผม เราก็จะใช้เป็นสี สีขาวแล้วกันครับทุกคน ดู clean ๆนะครับ ที่แรกก็ลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ สีดำดีไหม อันนี้ก็ดูดีนะ ดูดุๆนะครับ แต่รอบนี้ขอสีขาวก่อนแล้วกัน สีดำเดี๋ยวไว้รอบหน้านะฮะ มาที่ไฟหน้านะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีส้มๆ โอ้โห ไฟหน้าแบบว่าหลอดหกดวงนะครับ เป็นสีส้ม ดูสมจริงมากคันนี้นะครับ แล้วก็ interior ผมจะใช้เป็นสีแดงนะครับ Recaro อ่า ดูเร้าใจมาก สมจริงมากรอบนี้ แล้วก็เฟี้ยวฟ้าวด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละครับ อย่างสุดท้ายที่เราทำได้ครับ Underglow มา สองหมื่นห้าพัน เครดิต Underglow on โอ้จับ เดี๋ยวมาดูกันเอาสีอะไรดีนะครับผมจะเลือกใช้เป็นสีฟ้าเข้มๆโทนนี้ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้ตอนกลางคืนด้วย และเราก็แต่งเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหเป็นไงบ้างเอ่ยสาย clean ก็มาไปดูกัน ยาฮูมาแล้วครับนี่เลยโอ้โหแนวสมจริงก็มานะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันปิ้ง นี่เลยครับ ฟ้าแดงอ่า สวยงามไปอีกแบบนะครับทุกคนฮะเลี้ยวร้ายเลี้ยวร้ายรอบนี้เลี้ยวร้ายเลยทีเดียวดูข้างนอกครับว้าวเปิดไฟครับเปิดไฟโชว์หน่อย นี่เลยครับไฟส้มๆนะฮะ เอาละฟังเสียงนิดนึงสาม สอง หนึ่ง ยาฮูเป็นไงบ้างครับทุกคนอย่างลั่นนะฮะโอ้โห โคตรเท่ไปเลยเอาละครับผมไปเดี๋ยวไปเหินกันดูข้ามเออเจ้าม้าหมุนเอ้ยเขาเรียกอะไรวะชิงช้าสวรรค์ไปครับไปแล้วครับโอ้โห ม้าหมุนอยู่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวดูกันว่าเจ้าคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับอย่าเพิ่งไปชนร้านไอติมเลย อย่าเพิ่งไปชนแล้วไปครับโอ้โห เท่อยู่เหมือนกันนี่โอ้โหเท่เท่เท่ ทำได้ดี ทั้งสวยทั้งแรงแรงกลางๆเออไม่ได้แรงมากนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นภูเขากันนะครับกับเจ้าค่าตัวเพียงแค่ไม่ถึง สองแสน เครดิตนะครับเออจะทำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยนะฮะ อย่าเพิ่งดูถูกเขานะครับเดี๋ยวรู้เลยนะฮะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับผมเดี๋ยวรู้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวรู้เลยฮะ ฝีมือล้วนๆฮะตูมไปดีต้องบอกเลยนะครับผมว่ามีรถน้อยคันมากๆนะฮะที่จะสามารถขึ้นเขาได้นะครับแต่คันนี้ที่ราคาแค่ไม่ไม่กี่เครดิตนะครับเขาทำได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆมาดู drag race กันครับผมสาม สอง หนึ่ง Here we go ไปแล้วครับท่อออกหลังเนาะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับโอ้โหเบิ่มๆเลยข้างในมาจบกี่วิครับเจ็ดวิได้ไหมเจ็ดวิก็หรูแล้วนะครับผมโอ้โหดีนะครับ เจ็ดจุดห้าสี่ วินะครับเวลาแบบว่ากลางๆนะครับดีค่อนไปทางแบบโอเคอะนะครับไม่ได้แย่เนาะเฮ้ยผมลืมเปลี่ยนล้อไปยังไงวะเนี่ยอันนี้ล้อเดิมเขานะครับ แต่มันก็สวยนะ เอาละครับผมตอนแต่งผมเบลอร์มากเลยข้ามแบบว่าพอเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บผมกดออกแล้วก็ไปใส่ไฟหน้าอะไรต่างๆลืมเปลี่ยนล้อแม็กเฉยเลยเออเฮ้ย โอเคเดี๋ยวมาดูกันจะเอาลายไหนดีนะครับโอเคครับผมตัดสินใจเลือกเป็น Cobra Classic Rim นะฮะนี่เลยครับโอ้โหมันจะแบบมีแหลมๆสาม สามอันแง่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ล้อแบบนี้ ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับโอเคเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือความงามตอนกลางวันนะเออเท่อยู่นะนะครับขาวขาว clean ๆถ้าเปิดประตูเปิดฝาหลังได้นี่ว้าวมากนะฮะ เสียดายเนาะ โอ้สวยสวยสวย นี่ครับทุกคนคนเต็มเลยนะครับเซิร์ฟนี้แต่ไม่มีใครแข่งรถกันเลยสงสัยจะเน้นขับเล่นกันนะฮะ หาคู่แข่งไม่ได้เลยครับมาครับมาดู highway race กันบ้างครับว่าจะแรงแค่ไหนเจอกับเดนเน่บูธขาครับไปโค้ยโอ้ยเราไปลิฟพันอีกแล้วไปเคยเฉยอ่ะมาดูกัน เราจะจบกี่วิและความเร็วสูงสุด top speed โดยไนโตรเนี่ยจะทำได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ความเร็วตึงนะครับทุกคน สามร้อยสามสิบหก สามสิบห้า ประมาณนะครับโอ้ยเดี๋ยวนี้บูธคาแซงไปแล้วครับ รถเจ็ดล้านนะฮะเจ็ดล้านเครดิตของเราแค่สองแสนเนาะ ก็สู้นะ เราก็ใจสู้นะ เจอก็สู้นะครับ อ่าเดี๋ยวทางลงมา ไปครับ จะดันไปถึงเท่าไหร่ฮะ โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ มีแต่แตะบ้างนะครับ ผมกดในตัดมาไม่ค่อยดี จริงๆมันจะขึ้นไปถึงประมาณเจ็ดสิบเจ็ดได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ โอเค จบ highway race ไปที่ สามสิบสี่จุดสี่สาม วินะฮะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า และเราจะเหินข้าม highway race ได้ไหม จะเหินข้ามไปที่ทะเลอันแสนไกลได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ ในตัดยังมาไม่ค่อยเยอะแฮะ ไปครับ ไม่รู้แหละ ไปแล้ว โอ้โห ไม่ได้ฮะ ในตัดเราน้อยเกินไป take ที่สอง action เลี้ยวซ้ายมา สองร้อยครับ ความเร็วนะฮะ ให้ขึ้นไปถึง สามร้อย ก่อนขึ้น ramp นะครับ แล้วเก็บในตัดให้ max ครับ เดี๋ยวมาดูกันยาฮู นี่เลย โอ้โห ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่งซิ่งสักขนาดนี้นะฮะ ที่เหลือก็อยู่ที่คนหลังพวงมาลัยแล้วล่ะ ไปกันต่อเลยจ้อ มา ชนไหม ไม่ชนนะครับ โอ้โห ขับดีครับ เหมือนเข้าสลาลมอะไรอย่างงี้นะฮะ อ้าวหมุนหน่อย เอ้าโธ่เอ้ย ตุ้ม ตุ่มมากกว่านะแบบนี้นะ ไอเราก็นึกว่าจะลอยลอยนะ <laughs> เสียหลักเฉย เราไม่ได้ขึ้นตึกกันมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย เจอกันครับ จัดช่วงล่างมาจัดเต็มด้วยครับ ช่วงล่าง monster นะ ว่าจะนุ่มแค่ไหนนะครับ กับการลงจากตึกที่สูงมาก ไปครับ มาดูกันฮะ อะดึง โอ้โห หน้ามันลงว่ะ <laughs> ยางมันไม่ได้ลงว่ะ หน้ามันลง โอเคทุกคนยังไม่หมดครับ มันมีอีกตึกหนึ่งครับ ไป เฮ้ยอะตึง เออ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปทางไหนดีวะ เดี๋ยวดูกันนะ โอเค น่าจะลงไปบน highway race นะครับ มา ไป โอ้โห ยังไงครับ ดึง โอ้โห ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ เฮ้ย ถ้าเราอยากจะ test ช่วงล่างสักขนาดนั้นนะครับ ทำไมเราไม่ spawn มันขนาดที่เราอยู่บนเครื่องบินเลยล่ะ เออ นะฮะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ มา อยู่ไหนเอ่ย มาครับ ปิ้งนี่ โอ้โห ดูครับ ดูโช้คครับ ดูโช้ค ตึง โอ้โห นี่เลยเด้งมาก นุ่มมากนะฮะ ต้องอย่างนี้สิ ทำไปได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมกับเจ้าไซโตคุ เอส ยู พี คันนี้ หรือไซโตคุซับนะฮะ หรือในชีวิตจริง Acura เอส เอส เอ็กซ์ หรือ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ก็เป็นรถที่สวยงามนะ แต่งสาย clean นะครับ รอบนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้หรือรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผม จะได้มาดูกันอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม